เชิญชวนนะครับในส่วนของพี่น้องชาวอยุธยาหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
อือฮึ
มาเที่ยวในส่วนของงานรือบุพเพสันนิวาสนะครับและฝากผลงานสักเล็กน้อยครับ
อืม ก็อยากให้แฟนๆหรือว่าคนที่อยุธยานะครับก็มาที่งานนี้ได้ครับก็มีจนถึงวันที่3ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ถึงวันที่ 3เลยนะครับก็มากันเยอะๆนะครับมาอุดหนุน สินค้าต่างๆได้แล้วก็มาดูหนังได้ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมรวมไปถึงสุดท้ายนี้เลยครับฝากผลงานเลยแล้วกันว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังมีผลงานอะไรที่แฟนคลับนะครับผมจะสามารถแบบว่าติดตามได้นั่นเองในช่วงนี้ครับ
นะฮะ ก็มีหนังเนี่ยแหละครับที่กำลังเข้าฉายอยู่ครับก็น่าจะอยู่อีกหลายอาทิตย์นะครับแล้วก็มีพรหมลิขิตละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็ หวังว่าจะสนุก เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขไปเหมือนเดิมครับสำหรับละครครับผม
ครับผมก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโป๊ปดังๆอีกหนึ่งครั้งนะครับและเสียงกรี๊ดก็อย่าแผ่วจ้า
ขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณนะครับ
เอาละครับผมสำหรับในช่วงนี้ครับช่วงสุดท้ายของเรานี้เดี๋ยวเรานะครับผมต้องขอขอบคุณเลยในแฟนคลับตอบเลยแล้วกันล่าสุดเนี่ยเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
180 ล้าน
108แล้วใช่และที่สำคัญเนี่ยระยะเวลาคือแบบว่า
เท่าไหร่ 187อ๋อ
ยังแบบว่าแทบจะไม่สัปดาห์เลยนะคือแบบว่ากระแสตอบรับดี
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
มากๆเลยนะฮะเป็นที่น่าปลื้มใจในวงการภาพยนตร์ไทยรู้สึกอย่างไรบ้างครับในส่วนของการตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับ
ครับ ก็สำหรับผมเองผมก็ ค่อนข้างที่จะดีใจมากเพราะว่า เราก็ เป็นคนที่ดูหนังอยู่แล้วแล้วช่วงนี้สถานการณ์ต่างๆก็ไม่ค่อยดีโควิดหรือว่า
ครับผม
คนดูหนังก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็หวังว่า คนจะมาดูหนังเยอะๆไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างกังวลตอนแรกแต่พอผลลัพธ์ออกมาก็คือคนดูแล้วชอบมากอะไรเงี้ยครับก็บอกต่อๆกันไป
ครับ
ผมเห็นโรงภาพยนตร์ที่คนมาดูแล้วเต็ม ทั้ง4วันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า ดีใจที่ได้มาอยู่ในหนังเรื่องนี้
ครับผม
ได้แสดงผลงานออกมาให้คนดูแล้วเขามีความสุขหัวเราะไปกับตัวละครแล้วก็ในเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำงานออกมา ให้คนได้แฟนๆได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ดีใจและภูมิใจมากครับ
ครับผมต้องบอกเลยผม confirm ฮะขนาดนี้แฟนคลับรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ ก็ รู้สึกดีใจนะครับได้กลับมา ได้เจอความรู้สึกเดิมๆเหมือนเมื่อก่อนที่ได้เจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มาต้อนรับจากเรื่องละครเรื่องบุพเพสันนิวาสภาคแรกครับก็มาเรื่องนี้ก็เป็นภาค2แต่เป็นหนังทุกคนก็ยังต้อนรับอยู่เนี่ยครับก็ดีใจมากครับขอบคุณมาก
ครับผมเองนี้จากใจเลย